สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะคะ ว้าวว้าวว้าวนี่มันอะไรกันเนาะนี่นะคะ โฮมป้ายนะคะ ป้ายนี่คือโฮมคัดแยกขยะนะคะ ตามป้ายเลยนะคะ ตามป้ายนี้เลย แต่ ไม่ดราม่านะคะคลิปนี้แต่ตามนี้เลยค่ะ กระดาษขวดพลาสติก กระป๋องขวดน้ำขวดแก้วนะคะ ตามป้ายเลยค่ะ แต่ก็อย่างที่เห็นขยะนะคะ ขยะตามภาพเนาะอันนี้ไม่มีดราม่านะคะ อำนวยความสะดวกให้แล้วนะคะ ทำลงแยกให้แล้วนะคะ อ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบเนาะ อู้แต่ถ้าจะอ่านไม่ออกทุกคนแบบนี้ก็แย่นะคะ ขยะก็จะรวมๆนะคะ รวมทุกอย่าง everything อยู่ในนี้นะคะ นี่เนาะ ไม่ได้ทำคลิปมาเพื่อดราม่านะคะ แต่ แค่ให้ดูเฉยๆเนาะ ว่าการที่เราทำมาให้แล้วนะคะนี่ อันนี้ยังมีด้านหลังอีกนะคะ ด้านหลังนี้ก็ยังมีเป็นถุงดำถุงดำมากองไว้นะคะ อ้าวกล่องหม้อหุงข้าวนะคะ ขยะนะคะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วใครจะเก็บล่ะคะคราวนี้ <laughs> ใครเนาะจะเก็บ ป้ายก็ชัดเจนนะคะที่จริง คัดแยกนะคะ คัดแยก แต่ก็ไม่ได้แยกนะคะ ก็ยังทิ้งกันแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยทีเดียว ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาใหญ่นะคะ ส่งกลิ่นค่อนข้างที่จะเหม็นกันเลยทีเดียวเนาะ นี่นะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับร้านเลยนะคะ เหม็นนะคะ ตอนนี้ ก็จะทำการคัดแยกแล้วก็ น่าจะเก็บนะคะ คงไม่ให้มาทิ้งอีกแล้วเนาะ ในเมื่ออำนวยความสะดวกให้แล้ว แต่ก็ไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีจิตใต้สำนึกนะคะ ในการทิ้งขยะหรือว่าการที่จะมาช่วยเหลือกันเนาะ ถ้าจะมาทิ้งแบบนี้แล้วให้เราเก็บตลอดก็ไม่ไหวนะคะ เราอำนวยความสะดวกให้แล้วเนาะ แต่คนที่ทิ้งก็ไม่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยกัน เราก็ต้องทำการเก็บนะคะ ตรงนี้เนาะ ไม่ดราม่านะคะ คลิปนี้ไม่ดราม่า แต่ก็ ให้เห็นนะคะ สิ่งที่เราพยายาม ทำให้มันเป็นระบบระเบียบนะคะ แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้มีระเบียบใดๆเกิดขึ้น แล้วก็ยิ่งมาเป็นภาระให้ตัวเราเองในเมื่อเอามาทำอำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะคะ แต่ในเมื่อมันเป็นภาระเราก็ต้องตัดภาระทิ้งนะคะ โดยการที่ก็ต้องได้ขนย้าย ตัวไอ้โฮมคัตตัวนี้ออกนะคะ ก็ น่าจะมีการจ้างวาน หรือว่าถ้าไม่มีคนมาทำให้ก็คงต้องได้เก็บเองล่ะค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กาแฟกกอกด้วยนะคะ ไม่ดราม่านะคะ แต่ก็ให้เห็นความเป็นจริงค่ะ สิ่งที่เราเอามาแล้วเนาะ เอามาจัดวางแล้วก็เอามาทำให้มันเป็นระบบระเบียบนะคะ ลดขยะลงไปเยอะ แต่ว่าพอเวลาคนที่มาทิ้งแล้วเขาก็ไม่มีการคัดแยกนะคะ อยากทิ้งแบบไหนก็ทิ้ง อยากเอาใส่ช่องไหนก็ใส่ไป ทั้งๆที่ตัวหนังสือก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะ ตัวหนังสือใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะ อ่า ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวพูดอะไรไปเยอะเดี๋ยวจะดราม่า แต่ไม่ดราม่านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ